ບໍ່ຮູ້
เป็นมาลองกองแกงอีกแล้ว เอ้าจะว่าจะแปลงรถแล้วคือรถเป็นหยังบ่ฮู้ซั่นน่ะ
กะข้อยบ่ฮู้เด้ข้อยกะเอามาแปง
บอกแล้วไอ้ฟาร์มก็บอกว่าพวกเจ้ามาฮอดพีมันแล้วให้นาลามาเด้อ ไปบัดนี้ อาเซ็งยกยังหั่น เอามาเบิ่งดู มันแม่นพี่สัง
เราอยู่น้องเบียร์ก็ขายเราอยู่ด้วย
ตัดดีๆหั่นไป เออ แล้วแล้ว โอ้โห ไปบางมาแล้วบัดนี้ อ้าว ปั่นแค่โจประชาจริงอะ โอ้
เนาะ
น้องปะตั้งเนาะ <laughs> งง <laughs> เนาะ มีกินอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> ช่วงนี้กินดุจักหน่อย น้องปะตั้งกะน้า อันน้า เออ น้าตึงขึ้น ตึงขึ้น แล้วก็ตุยแล้วบ่ นาลาบ่อยากมา ย้อนว่าอันมีคนทวงนาลาตุยบ่ คือบ่มาเลยว่ะ น่าจะจักหน่อยน่าจะมา เพราะว่าเอื้อยฟาร์มบอกให้มาแล้ว อันนั้นล้างแต่มัดเดียวก็ได้ เราล้างตัวอันนั้นหั่นนะ เออ ล้างอันนั้นก็เอาหน่อยหนึ่ง เอากำเดียว มีแต่ล้างก็ได้ น้องแก้ว บ่ถ้าเอาออกดอกฮากนะ ล้างเอาเลย เอาไปกินกับผู้ใดมักก็เอาตัวนั้น มื้อนี้ก็มีกินอีกแล้วมื้อนี้นะ <laughs> มีต้มไก่ ปิ้งเป็ด ปิ้งหมู แล้วก็ต้มหมูเนาะ แกงหมู บ่แม่นต้ม แกงหมู อยู่พู้น อยู่ป่าพู้น จักหน่อยสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้พาน้องๆ มาล้างผักก่อน น้องอาเซ็ง รถเจ้าเป็นหยัง
บ่ฮู้
เป็นมาลองกองแกงอีกแล้ว เอ้า จะว่าจะแปลงรถแล้วคือรถเป็นหยังบ่ฮู้ซั่นน่ะ
กะข้อยบ่ฮู้เด้ ข้อยกะเอามาแปง
เอ้า ก็ต้องถามคนแปลง โอ้ ว่า เออ รถข้อยมันเป็นหยัง มันเพอยู่บ่อนใดสิ โอ้
เขาว่าอันมันเป็นอยู่อันหยังก็ลืมแล้ว
เอาใส่น้ำมันนะ เขาบอกอันเฮ็ดความสะอาดมันมี
อ๋อ มันเป็นเมี่ยง ที่อันสนิมหั่นน่ะ มันขึ้น
เขาว่าเขาสิล้างอยู่เนาะ ข้าง ข้อยสิไปกินข้าวอยู่ไสข้างอันนั้นน่ะ ข้อยว่า โอ้ ข้อยก็สิไป
อ๋อ เขาล้างรถ เอ้ย ฟาร์มก็บอกให้ชวนนาลามาแล้ว ขี่พวกนาลามาแล้วก็ เอานาลาแชทมาเมื่อกี้ว่าพวกบ่เห็นพวกเจ้าหมดแล้ว
ไปไปโหนาลานาลานอนอยู่แล้วไป
นาลานอน
ไปห้าไอ้ฟาร์มบ่อนาลาไปไป
บ่ทันกินข้าวนอนแล้วนาลานี่
นาลามาแม่นาลากัน
บอกแล้วเอ้ยฟาร์มก็บอกว่าพวกเจ้ามาฮอดพีหมดแล้วให้นาลามาเด้อ ไปบัดนี้ อาเซ็งยกยังหั่น เอามาเบิ่งดูมันแม่นพี่สัง โอ้ตำแจ่วเข้าป่า น้องปะตังได้หิวแม่งเป็นทุ่งย่างพุ่น <laughs> หิวผักสลัด โอเคเนาะกินข้าวป่าของแท้เนาะมื้อนี้นะ มีเฮือนบ่อยากกินกินข้าวอยู่ป่า เรียนแถวกันไปเลย ไปอาเซ็งไปปิ้งซีนปั้นเอ้ยกินดู <laughs> ไปยืนเฝ้าความหอนอยู่พุ่นนะ ไป นี่ ว้าว คือมาเป็นตาแซ่บแท้ อันนี้แม่นแกงหมู นี่ ตัวนี้แม่นปิ้ง ปิ้งเป็ดปิ้งหมูปิ้งไก่ <laughs> อันนี้แม่นต้มไก่นี่ดิ
น่าจะซับโอมมาปัวมัง
เฮ็ดจังได๋จังสิหมด
สิ่งมาแล้วก็เย็นเลย
เนาะ
โอ้แห้ง
เฮ็ดจังได๋จังสิหมดน้องปะตังอุกใจอยู่ อย่าเฮ็ดแนวนั้นแม่สุดนักเรียนอยู่อาเซ็งบอกอาเซ็งว่าซั่นปะตัง พุ่นจอกอยู่ทางล่างน้องแก้วหั่นนี่
น้องอาเซ็งเอา
มาแล้วกะแลมกะแลมมาแล้ว
น้ำเก๊กฮวยเด้อนี่
กะแลมเด้อกะแลม ก่อนละเท่าใดขายแพงบ่ซื้อได้ บ่แพงโพดก่อน 2,000 เอาอยู่
เอา
เอากลับไป โอ้ 4,000 อยู่พี้น่ะ
อยู่บ้านข้อยเขาขายถุง 10,000
ถุงหนึ่งนะ น้ำก้อนหั่นเด้ โอ้โห
อย่ามันอัดบ่ได้ก็อย่ามัน เปิดรถ
คนละจอกเลยอะหมด
หมดจอกใหญ่ คนละจอก คนละจอก คนละจอกใหญ่ จอกหลายอยู่
บ่ เอาคนละจอกเดียวก่อน ถ้าจักหน่อยกินแล้วค่อยอันนั้น เอาจอกเดียวก่อน
จอกเดียวนี่
เอาให้อาเซ็งก่อนหมู่
คนเย็นก็กินก่อนแล้ววะเนาะ
นี่ปิ้งได้แล้ว ทั้งปิ้งทั้งซอยให้พร้อม มากินเลย <laughs> ผู้ใดพร้อมกินมากินเลย ผู้ใดมา ซดน้ำซุปมินซาว โอเค อันใหญ่หั่นน่ะ เออ
Yiem haaix naaic?
นี่เอาตัวนี้ดิ ตัวนี้คักกว่า เอา ตัดดีๆ หั่นไป สุกแล้วมันเป็นน้ำซี่อันนั้น <coughs> ซี่ที่ทา โอเค เอาใส่นี้เลย เอาใส่นี่เลย คีบใส่ เอามีดหั้นนะวางอยู่แล้ว เคลียร์มาแล้วก็วาง โอเค แบบนั้นแหละถูกต้อง <laughs> สับซี้นก็ให้สอน โอ้ <laughs> ข้อยเขินว่าซั่น <laughs> นุ่งด่างโอ้ยอะ กำยังอะ อย่านุ่งด่างโอ้ อย่านุ่งด่างโอ้ ข้อยเขินว่าซั่น สับซี้นก็บ่เป็น เซ็งเอ้ย ปานนั้นอยากได้ผัว ไปฮอดไปสับตอนใส่กระเด็นใส่หน้าแม่ย่าบ่ได้เด้อ เห็นบ่แม่เอ้ย เฮ็ดน่ะ แม่ย่าเฮ็ดตาแบบนั้นล่ะ ไปสับซี้นกระเด็นใส่หน้าแม่ย่าบ่ได้เด้ บ่เคยสับซี้นกับกระเด็นบ่เป็น เอามือจับก็ได้ ถ้ามันบ่ฮ้อนแล้วนะ ถ้าซี้นมันบ่ฮ้อนแล้วนะ เออ ปูเลย เตรียมบัดนี้นะ
เออ ได้แล้ว
เออ อ๋อ
กินข้าวป่า
อันนี้มันเย็นนะผมไง
ตกกันยังแพงอยู่นะ
มันจางๆ นะ เพราะว่าเจ้าต้องเพิ่มหัว เจ้าเซฟหรือยัง ยังสิ เอาใจเพิ่นเฮ็ดบ่จ๊ะ อันใดบ่พอบ่ถึก บ่หยังกะซื้อมาเอา ค่อยสิเฮ็ดจางไว้ก่อนดอก
มาแล้ว มาแล้ว มา มา มา
อันนั้นจอกผู้ใด
นี่
อันนั้นจอกผู้นั้นบะ
คิดถึกแล้วที่มาเนาะ อาเซ็งเนาะ อาเซ็งคิดถึกแล้วที่มาเนาะ
ให้อันคนเสื้อสี
เบิ่งนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวอยู่นำป่า กินข้าวป่า นี่ตีวงเข้าไปเลย
นี่เฮ็ดของประเพณีเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้คนนั้นน่ะ ให้แม่เฒ่าเลย เอาไปพุ้นซะล่ะ
กินเลย กินก่อนค่อยเยียน
เอาให้ผู้ใด
ไอ้เพิ่นจะยับมาทางพี้ล่ะ
ของเจ้าเด้ออันนี้เด้อ เสร็จละ อันนี้ต้อนค่อยด้วยนี่
ยับไปยับไปแล้วนี่เลย
ยับมายับมา ได้เข้าถุงใหม่ครับ
แซ่บเลยอาซึ่ง แซ่บเลย
พ่อได้บ่
แล้วแล้ว
เพียนแล้วก็ยกเบียร์มาเด้อ
โอ้โห ไปบางมาแล้วบัดนี้ อ้าว ปั่นแค่โจ้บ่จ่าจริงอะ โอ้ เป็นอะไรอาเซ็ง แซ่บหลาย อันนั้นบ่ท้าถามอันนั้นนะ นี่ อันนั้นแม่กับลูกเด้อ อันนั้นนะ
แม่ลูกนะ นั่งข้างๆ กันนั่น
แม่งามและลูกงาม
ลูกงามได้แม่
ลูกก็งาม แม่ก็งาม
แม่งามกับลูกงามแม่
นี่กินแล้วแล้วเด้อ พูน ทางพูน กินแล้วแล้วจัดการ กินพร้อมเมี้ยนพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่กินแล้วแล้วกะพากันเมี้ยน พากันเมือ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
Li cú ê có bố ca tha sa tua có tên cho có mua kê này giống li cú ê có bố ok.